โอ้สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ช่องกายทีวีนะฮะ อันนี้นะผมจะมารีวิวนี่ไอตัวแมงกะพรุนนะวันนี้ผมดวงโคตรดีเลย ผมผมสุ่มไปสองทีใช่ไหมเนี่ย ผมได้เรือกับไอตัวแมงกะพรุนมา ผมไม่รู้ว่ามันจะแลกอะไรได้ มาเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยฮะ โอเคนี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาวางกันเลย โอ้โห ตัวยังใหญ่ เฮ้ย ตีโออีปะเนี่ย เสียงหายเมื่อกี้ นั่นมันตีเอลอีเลย อ่าลองอัพไปขั้นแรก damage จากสามพันเป็นสี่พัน อัพต่อ เอาไปจากสี่พันเป็นห้าพัน อัพต่อ ห้าพันเป็นเจ็ดพัน จากเจ็ดพันไปเป็นแปดพันโอเค เป็นเก้าพันโอเค โอเค เอลตันแล้วนะ ตีอยู่ที่เก้าพันสี่สิบ cooldown หนึ่งจุดสามวิ วงสามสิบเจ็ดจุดห้าโอ้โอ้โห ตัวนี้โหดเหมือนกันนะเนี่ย นี่แต่ตัวนี้ก็หายากอยู่เหมือนกันนะ แบบต้องเล่นให้ถึงแบบที่เวลาที่มันกำหนดมันจะมี reward ให้เคลมรับอยู่ แล้วก็แล้วมันก็จะสุ่มให้เรา ผมก็สุ่มเยอะอยู่นะ แล้วก็ได้มา ตอนสุ่มได้โคตรดีใจ โอเคนะ แล้วก็ขอจบการรีวิวเพียงนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ